สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ่อผมคนหลังคันครับ มื้อนี้ ก็สิมาตกปลาอยู่ห้วยสมงครับ มื้อนี้มาตอน4 โมงกว่า ก็สิมานอนขึ้นอยู่นี่แหละครับ เพราะว่า มื้อนี้สิมาตกตอนขึ้น ก็เลยสิมานอนอยู่นี่ถ้าเบิ่งครับเพราะปลาอยู่นี่เนี่ยสิกินอยู่ประมาณจัก4 โมง4 โมงลงไปครับปลามันก็สิกิน ครับตอนเช้าประมาณ6 โมง
เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม
ตอนนี้กำลังสิลงเบ็ดครับ ตอนนี้กำลังสิลงเบ็ดกันครับช่วงนี้ปลาสิกินแต่มื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนครับบ่ค่อยมีคนนอน สังเกตเรามื้อนี้เขาน่าสิฉลองหนักครับเลยบ่มีคน ติดตามเบิ่งเลยครับว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดครับ
รอชมผลงาน พ่อใหญ่นี่ก็มาเห็นมาอยู่เดียว
มาก็คือ เริ่ม ลงเบ็ดแล้วครับลงไม้แรกแล้ว ตีมื้อนี้มากัน2คนครับเบ็ด8คันครับ
ไม่แรกครับไม่แรก
ไม้แรก เบ็ด8คันครับ เอาที่ละเอาที่ละนั่น เอา
ยัง
หมออย่างนั้นมันหนีไปแล้ว
เฮ้ย ใจร้อนทวะ
โอ้มันก็หนีแล้วบ่ทันมันเลย นั่นเอาเลยมึงจะไปถ่ายยัง
อะไรวะ ท่าก่อน
มึงไปถ่ายยังนี่โอ้
สงสัยมันหลุดไปแล้ว
นะ
โอ้ปลาแตกโซเลย มันไม่หนักเลยว่ะ
ไปยัง
ยังไม่เห็นตัว
มีอย่างเงี้ยนะเสือกติง ตะเกิบ ตะเกิบอะไรมันติดแล้ว มาแล้วครับตัวแรกมานี่โอ้ยอ้วนปึกเลยว่ะ
เอา
หมอสั่งเหยียบผมตัวแรกเลย โอ้ยอ้วนปึกเลยว่ะ
แจ๋ว
เดี๋ยวนี่แหละปลานี่แหละที่ต้องการนะ มันนี่เนื้อแน่นนี่ขนาด เอา ก็มั่งครับ ตีลงไปกินเลยผมกิน
ไม่บอกนะออกกันมา
พวกกันบอก ปั้นซื้อ แดงละ
แดงละมาละ
มาเห็นบ่ มันมีเยอะจริงมันมีเยอะ ผมหมดจะ กินเลยมันเป็น ปลาอยู่ไหน
ไหนล่ะโอ้โห
เอ้าปลายัง โอ้ยหลุดไปแล้ว
เอ้า
นั่น เอ้ย เลียนไปแล้ว
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม
มาแล้วอยู่บ่ตอนนี้
ตอนนี้มันจะอยู่หรือเปล่ายังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น อัดเล่นไปก่อนอัดเล่นไปก่อน
โอ้ยปลา
โหมันอยู่อ่ะ โหมัน เดียวก็มีนะ
ปลากุลามครับ ฝูงเจอฝูงน่าสิเจอฝูงครับประมาณนี้
ไอ้ศักดิ์ยังไม่ปิดกล้องเหรอ
บอกเปิด จะมีพวกเพิ่นมาตกปลาอยู่กันครับเพิ่นนั่ง เพิ่นมาเพิ่นก็สินอนขึ้นอยู่นี่นะ เพราะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่1เขาก็น่าสิฉลองกันเขาก็เลย บ่ใครมากันครับ ก็เลยคนเงียบๆครับมื้อนี้ ของเพิ่นก็กินดีครับ ปลา ตะเพียน กระมังครับกระมังตัวใหญ่เลยครับใส่ใหญ่เลย ใส่ใหญ่
ปลาก้อย
ปลาก้อย ฝูงเดียวแหละ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ประมาณสัก6 โมงกว่าสิทุ่มหนึ่งแล้วมืดแล้วครับ ก่อไฟแล้วมัน
เขาไปตีปรากฏที่ไหนเลย
ไหน
ทัดกันอยู่ที่นอน ปรากฏนะ
ตอนนี้ก็ย้ายไม้แล้วครับ ว่าไม้มันนั่นเนี่ยทำเลมัน อาจจะมีบ่มีหมองนอนครับ มันหลากหมองนี้ทำเล ก็เลยย้ายมาหมองนี้ครับ ว่าสิลองตีปรากฏเบื้องน้ำสิเอาเหยื่อปรากฏมาสิตีปรากฏเบื้องครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งครับย้ายไม้ใหม่ ลงเบ็ดไปแล้ว อันนี้ก็สิต้มกาแฟครับ ต้มกาแฟ ใส่กระป๋องต้มน้ำ ต้มกาแฟ
คักขนาด
ต้มกาแฟ อุปกรณ์ ตามที่หาได้
คนขาดว่ะ ไฟมันแรง กระปุกใส่น้ำล้าง
ตอนนี้ก็ ย้ายมาตีปลากดครับไอ้ตีไอ้ห้ามใหม่ สิมาลองตีปลากดดูเพราะว่า ร้านเคยมาตีมันนั้นได้ปลากดไปโตใส่เกือบ2 โลครับก็เลยเอาเหยื่อปลากดมานำมื้อนี้เลยมาลองตีปลากดดูก่อนครับ ถ้าเบิ่งครับมันสิมีบ่ทดลองเบิ่งซื่อ โอ้ <laughs> ปลาขะแยงครับ
ปลาขยง
ขะแยง เออขะแยงโอ้
มากินลำ
กินลำเฉย ป้าดกินจนอ้วนเสี่ยงถ่ายรูปไหม ปลาขะแยงครับ เฮ้ มากินห้ามเสย
ถ่ายรูป
เออนั่นแหละ
นี่ก็เปิดแล้วเมื่อกี้เจ้าเปิดแล้ว
บ่
เออ
ปลาขะแยงครับโอ้ยตัวบักใหญ่เลย
เออ
อ้วนปักเลยไข่มั้งนี่ 4 ทุ่มแล้วครับ4 ทุ่มปลามากิน สีนอนแล้วครับ ปลามากินแล้ว สีเขามังนอนแล้ว ปลามากิน ปลามาหลุนเอาตอนเด็กๆครับเปิดหน้าหลอกไว้ครับ ปัญหามีพิษคิว ตี 4:30ครับ เมื่อคืนปลาบ่กินกลางคืนครับลมแห้ง เสียงลมแห้งครับ นี่เก็บเบ็ดนี่ก็สิลงเบ็ดแล้วครับแต่ก็ยังลม แห้งขนาดตอนคืน
ไฟไหมล่ะ
เอา หมอสั่งเหยียบครับ
โอ้ยวัดแห้งเหรอ
อยู่บ่บ่อยู่
วัดแห้งโอ้
บ่ ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
บ่อยู่ ฮะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
อยู่แล้วมั้ง
อยู่
เอ้ย
ขาดเม็ดไว้บ่
โอ้ตัวใหญ่กว่าไปแล้วเนาะ
เอาอยู่แล้ว อยู่วะ บ่อยู่
ไม่เบิดแล้ว
บ่อยู่ ไม่ได้กินก็ถึก ตะเพียน <laughs> นะครับตะเพียนใส่สวยๆมาแล้วครับ
เออ
อยู่แล้ว ตะเพียน ตะเพียน ตะเพียนนะ
ข่าวกันมา โอ้
ปลายัง
นึกว่าห่าวกันมา ปลาตะกด
ตะกด โอ้นะโอ้ยตัวใหญ่ดีด้วย
ปลาตะกด
เฮ้ย หมอสั่งเหยียบครับ อ้วนตัวใหญ่ดี
ฮะ
คันน้อยจัง
เป็นยัง
ยังตกห่วงเลย ก็กลับไปกินแล้วก็นอนพักผ่อนตอนเย็นก็ออกหาใหม่
ก็ออกอยู่
เอ้า
เนี่ย
เยอะขนาด
ยาอยู่
เหนือกับหัว
นี่ หมอสั่งเหยียบ สั่งเหยียบ มีตัวใหญ่ หมอสั่งเหยียบ ใหญ่เลย ตัวงาม อยู่บ่ หมอสั่งเหยียบ หมอสั่งเหยียบ เสียนเปื้อนมาเว้ยวันนี้เสียนเปื้อนมาเองเลยเว้ย
ยกปานนั้นหรอก
ติดไหมติดไม้ไหม
อัดขึ้นยกขึ้นไปไม่ต้องเอาลงเท่าไหร่หรอกนก
อ่าน
เรียบร้อย
เรียบร้อยติด เรียบร้อยติด
ยกไว้เลยไม่ต้องเอาลงขึ้นลงยกไว้ปล่อยมานั่นแหละ
เรียบร้อยติด โอ้ขนาดมือเจ็บนั่นนี่ <laughs> ปลาอะไรเสียนปืนอ้าว
มีป่าเลย
โอ้เสียนปืด
อะไรวะ หลุดเลย
ครับก็ได้เวลากลับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ว่ามากแต่เมื่อวานตอน 4 โมงกว่านี่ก็ 10:30 อีกมื้อหนึ่ง ปลาก็บ่ค่อยได้แล้วครับปลาบ่ค่อยเข้ามื้อนี้มาเบิ่งผลงานครับ ว่า ได้ปลาอะไรมาไหนบ่ค่อยได้หรอกผม ผลงานนะ ส่วนมากก็มีแต่ปลา ตะเพียน ปลาหมอช้างเหยียบ พอได้ดึงครับ ถึงจะบ่ได้หลายแต่ก็พอได้ดึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ ว่า